พาเพลิน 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 พาเพลินอะ พาเพลินเงยหน้าคุยกับแม่ เออพาเพลินอะ คุยกับแม่ดีๆหน่อยคุยกับแม่ดีๆหน่อยเอาคุยกันดีๆหน่อยเอาเงยหน้าขึ้นไม่ไหวเหรอง่วงเหรอ พาเพลินอะ อะไรอะ อะไร เงี้ยเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเงยหน้าขึ้นแล้วคุยกับแม่ดีๆเดี๋ยวจะรีบขอไปไหน ฟังแม่นะฟังแม่เอาดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน จะรีบขอไปไหน จะรีบขอไปไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ทำอะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพาเพลินอ่ะ จะรีบขอไปไหนอ่ะ ฮะใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆพาเพลินนะพาเพลินอ่ะ ไปเอา ไปเอาน้องกุ้งสีแดงในตะกร้าให้แม่ไปไปเอาน้องกุ้งสีแดงในตะกร้าให้แม่ นะ ไปน้องกุ้งสีแดงในตะกร้าไปแม่ไปเอาขนมรอ น้องกุ้งสีแดงเร็ว เร็วเร็วเร็ว มา น้องกุ้งสีแดงในตะกร้าแกะแล้วถุงขนมเนี่ยกลิ่นโชยออกมาแล้วเนี่ย อ่ะเร็วอึ๊บ ไปเอาน้องกุ้งสีแดงนี่เห็นเปล่า ไปเร็วน้องกุ้งในตะกร้านะ น้องกุ้ง no yes ไม่ใช่เมื่อกี้ได้ถูกแล้วเอาไปใหม่น้องกุ้งในตะกร้า yes เออทำได้ทุกสิ่งแหละแต่จะเต็มใจทำไหมเอาสวัสดีค่ะสวยๆ เอออ่ะอีกดีๆนึงอีกดีนึงนึงเออเดี๋ยวจะให้ นี่นี่นี่ เห็นไหมนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมว่าขนมอะไรเออ Dog Enjoy Healthy Snack เห็นไหม สู่ Skin and Coat นะคะ เออ เป็นขนมที่มีประโยชน์นะคะเออไปะอ่ะไปรอแม่ปวดอึอ่ะค่ะอ่ะน้องตุ๊กตาลงมาเออ เอาสิตัวไหนก็เลือกเอาไหนเลือกด้วยนะเออตุ๊กตาก็ดำเน่า หมดละ เออ รอด้วยคนสวยอ่ะไปค่ะ คนสวยคนสวยไปเลย ไปหาน้องเลย อ่ะหาพี่เพลิร์นก่อนเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลยไปหาพี่เพลิร์นก่อนไปเอาตุ๊กตาไปพี่เพลิร์นไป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 หาพี่เพลิร์นก่อน พี่เพลิร์นหิวโอ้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 หิวข้าวหิวข้าวโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปทำให้ลอยตรงนี้เล่นกับน้องไม่ต้องคาบเดี๋ยวแม่คาบไปให้เองชามอ่ะ อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เวียนหัว
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาวิตามินก่อนเอาวิตามินก่อน พี่เพลิร์นนั่งลงสวัสดีดีๆ สวัสดีก่อนไม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ ของให้พี่แฟร์เขา เออแบ่งพี่แฟร์กินเข้าใจไหมเข้าใจไหมของหนูเยอะแยะ เข้าใจไหมนะอ่ะแม่แพ็คของก่อน ไม่ต้องเดินสำรวจ <laughs> เดินสำรวจทุกถุงไหนสำรวจอะไรอีกมันยังมีตรงนู้นตั้งหลายลังทั่วบ้านไปหมดแล้ว นู่นอีกในกล่องนั้นอีกนู่นน่ะเห็นไหมคลังแสงเยอะแยะข้างในอีกไม่ต้องงกไปแม่แพ็คให้พี่แฟร์ก่อนไม่ต้องงกมาเลย เออแบ่งพี่แฟร์เขากับลุงมากิน ฮะ พาเพลินเดี๋ยวก่อนพาเพลินคอย แม่ถ่ายคลิปอยู่ น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผ่านผ่าน
พานอย่ามาพานะ ทำไมผ่านทำไมทำไม พี่เพลิน อิจฉาอะไรก็พาเพลินก็ปีนขึ้นมานั่งข้างบนกับแม่สิ ไม่ได้อิจฉาหรอกค่ะเพลินเจ้าเจ้าจะกินผลไม้ เนี่ยจะกินผลไม้อย่างเดียว มันไม่ใช่ ทำไมอย่างนั้นน่ะอ่ะอันนี้ก็มุดเข้ารักแร้เข้ามา อ่ะเนี่ยเนี่ยมุดมาทางนี้แหละเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะกินเหมือนกันแต่ว่าไม่เห่า อันนั้นอันน่ะ
อืม
ส่วนอันนี้จะกินแล้วก็เห่าเห่าสั่ง เออเนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมออดอ้อนออดอ้อนนี่เขาจะมาทางนี้จะปีนซ้ายปีนขวาแล้วนี่ เนี่ย นั่งรอดีๆค่ะเพิ่นนั่งคงคอยเออคอยดีๆ อ้าว เนี่ยกินช้าๆแบบจิ๋วได้ไหมจิ๋วไม่ทำมือแม่เจ็บเลยค่อยๆนะขวดน้ำล้มละ เนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหมจิ๋วเขาจะค่อยๆเห็นปะ หมาวัดมันค่อยๆกินนะ เรานี่
สิ
ฮะ
โตเล่นเดี๋ยวก็รู้
เนี่ยอ่ะเนี่ยพี่เพลิร์นนะค่อยๆเนี่ยโหสวบเข้าไปอ้าวจิ๋ว เนี่ยโอ้โห เป็นไงแซ่บบ่การกินชมพู่ครั้งแรกของจิ๋วแซ่บบ่ เอานั่งดีๆหันสารนั่งลงมันไม่ดีตรงมันปีนี่แหละจิ๋วอ่ะ อืม พอย่างหันสารนั่งหันสารนั่งคอยก่อนนั่งนั่งนั่งลง นั่งเออเนี่ยนั่ง นั่งก่อน เนี่ยเออเห็นไหม พี่เพร์ลก็ขึ้นมานั่งกับแม่มั่ง ไม่อยากอะไรทั้งสิ้นไม่นั่งไม่อะไรจะกินอย่างเดียว ใช่ไหม จะกินอย่างเดียว นี่อ่าเนี่ยอะไรวะเพิ่งอาบน้ำมา ไม่เหม็นอีกแล้วว่ะหมาน้อยเนี่ย ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้ว
เฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ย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 ช่วยเหรอช่วยเหรอโอ้ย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  ช่วยเหรอช่วยเหรอเนี่ยแกล้งน้อง โอ้ย ดูแลหน้าก็เป็นแผลอยู่ เดี๋ยวก็ไม่สวยหรอก อ๋อ
แก กัดหลังเขา กัดขาหลังพาเพลิน อืม ลูกรักเหลือเกิน ฮะ ทำอะไรอ่ะ เอาขวดน้ำไปไหนอ่ะ
ข้างล่างไง
ยังห้าโมงแล้ว ห้าโมงเย็นละ พาเพลินจะขวดน้ำไปไหน
ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องว่าได้เวลาแล้ว
ขวดมันหนักหรือเปล่าป้ามันเยอะข้ามไม่ได้หรอก
กดไม่ได้ครับ
เออน้ำมันเต็มอยู่
รู้ดิ โอ้ย
เอาละป้าจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมแล้วค่อยเอาลูกลงไป เออรอป้าก่อนลูกรอป้าก่อน ไปเลยอย่ามาดึบแม่ไปเลยพาเพลินน่ะชอบขี้โวยวาย จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้จิ๋วมัน ไป เดี๋ยวมันก็มาขู่บังคับแม่มั่ง ไม่มีใครรอแม่สักคนเลย อ้าว ค่อยๆออกไป
คอยคอยคอย
เออคอยเลย ไปเลยไปฉี่ พี่สาวนอน น้องสาวเล่นเกลื่อนดูนี่ตุ๊กตาขนออกมา นี่ นี่ ไอ้แครอทอันเนี้ยนะขอบอกว่าทนทานมากตั้งแต่จิ๋วเป็นเด็กอะ ดูดิทุกคนแม่โอเย็บไปทีเดียวเองแล้วก็ ใบขาดไปใบเดียวไม่ขาดอีกเลย ทนทานมากๆหันษาขอแม่ดูหน่อย อ่ะเอาแครอทมาให้แม่ดูหน่อยขอแม่ดูหน่อย ขอดูหน่อย เออไม่ต้องบ่นไม่ต้องคำรามขอดูเฉยๆรู้จักคำพูดนะคำสั่งที่บอกให้เอาขอดูอ่ะแต่ไม่ให้ค่ะ ถ้าพาเพลินเขาจะให้ไง อ่ะมาให้แม่ดูก่อนว่ามันขาดหรือยังแม่ไม่แย่ง แม่ไม่แย่งขอเฉยๆดูหาง ขอเฉยๆ อ่ะมาให้แม่ดูก่อนว่าขาดหรือยังเดินมาใกล้ๆแม่ก่อน เร็วๆแล้วนะแล้วห่างไปสะบัดใส่หน้าพี่เพลินเขา อาหารสามมาให้แม่ดูก่อนอีกทีนึงขอดูใกล้ๆขอ ไม่ให้เหรอคำรามนะคำรามแต่ว่าแม่โอเปิดทีวีดังนิดนึงไงเลยไม่ได้ยินเสียงน้อง ฮ่า หันสามาหาแม่ก่อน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  หันสามาหาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อน มานี่มาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนเด็กๆเดี๋ยวหันสาเอาฟันให้แม่หอมก่อนแม่หอมก่อน อ่ะไป
หาสายไปหาแม่หอมยัง
หันสาให้แม่หอมก่อนหันสาให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อนไม่รู้เรื่องไม่เป็น
หาสายไปให้แม่หอมก่อนเร็ว
หันสาเอาฟันให้แม่หอมก่อนแม่หอมก่อน เออหันสาให้แม่หอมก่อน
หาสายไปให้แม่หอมก่อนเร็ว
หันสาให้แม่หอมก่อน
ให้แม่หอมก่อนเร็ว
แล้วให้แม่หอมก่อนมาหันสาแม่หอมก่อนแม่หอมก่อนแม่หอมก่อนอ่ะไป อ่ะไปไปอ่ะไปโอ้โอ้หอมแล้วโอ้ยตายแล้วกลัวพี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่กลัวไม่ได้กิน อ่ะน้องน้องเล็กนั่งลงสิคะหันสานั่งลูก
โอ้ยเจ็บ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 ขา
หันสานั่งลงลูก
พาเพลินพาเพลินเหยียบ เหยียบเคี้ยวเลย
อ่า หันสานั่งลงลูก
มาถามนั่งลง
เออ อ่ะไปกินเยอะกินแยะแล้วเนี่ยขนมถุงใหญ่วันนั้นที่ที่ซื้อมาเองจากโรงพยาบาลจะหมดแล้ว
ยังไม่ถึง สองอาทิตย์เลย
เออ ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไปไปแยกย้ายแยกย้าย
อ่ะไปแล้วแยกย้ายแยกย้าย <laughs> หาเศษมันไม่มีเศษแล้วไป
เร็ว
เข้านอน ไป แล้วอิตาลีกับโปรตุเกสเข้านอนเร็ว